สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูเรจะมาสอนเรื่องการหาผลหารโดยใช้ตัวนับโดยผ่านแบบฝึกหัดหน้าที่ 6 ถึงหน้าที่ 8 จากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์เล่ม 2 ชั้นป.2 ของสสวทนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มที่แบบฝึกหัดหน้าที่ 6 นะคะ การหาผลหารโดยใช้ตัวนับให้เราเติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ ในนี้ ข้อที่ 1 12 หาร 2 12 หารด้วย 2 ตัวนับที่เราเห็นจะมี 12 อัน เขาให้แบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละ 2 อันจะได้กี่กลุ่ม วิธีการทำให้เราวงไปทีละ 2 อัน วงไปทีละ 2 อันนะคะ อย่างนี้ค่ะ ให้เด็กๆทำตามนะคะ วงไปทีละ 2 อัน วงไปเรื่อยๆเลยค่ะ โอเค วงทีละ 2 จนทั้งหมดจนครบแล้วนะคะ แล้วก็มานับว่ามันจะได้กี่กลุ่มนับ 1 2 3 4 5 6ได้ 6 กลุ่มเนาะ ก็แสดงว่าตัวนับ 12 อันแบ่งเป็นกลุ่ม กลุ่มละ 2 อันได้ 6 กลุ่มนั่นเอง คำตอบ 12 หาร 2 ก็คือเท่ากับ 6 ค่ะ ง่ายไหม มาดูข้อที่ 2 กัน 15 หารด้วย 3 นะคะ มีตัวนับอยู่ 15 อัน แบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละ 3 อัน เราก็วงทีละ 3 เลยค่ะ โอเค จากนั้นก็นับ 1 2 3 4 5 ได้ทั้งหมด 5 กลุ่ม แสดงว่า 15 หาร 3 เท่ากับ 5 นั่นเอง โอเค ง่ายไหมคะ มาดูข้อที่ 3 กันบ้าง 16 หาร 4 เท่ากับเท่าไหร่ มีตัวนับอยู่ 16 อัน แบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละ 4 อัน ก็แบ่งไปเลย 4 4 4 จนครบตามจำนวน แล้วก็นับจำนวนกลุ่มได้กี่กลุ่มคะ 1 2 3 4 ได้ 4 กลุ่ม แสดงว่า 16 หาร 4 เท่ากับ 4 นั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะ มาดูแบบฝึกหัดหน้าต่อมาหน้าที่ 7 กันค่ะ เติมตัวเลขแสดงจำนวน โดยวิธีการวางตัวนับของเขาจะแตกต่างจากหน้าที่ 6 ดังนี้นะคะ หน้าที่ 6 เขาจะให้แบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละกี่จำนวนก็ว่าไป แต่หน้าที่ 7 เขาบอกจำนวนกลุ่มมาแล้ว เขาอยากรู้ว่าในแต่ละกลุ่มมีตัวนับกี่อัน วิธีการนี้เขาก็เลยใช้วิธีการโยงเส้นนั่นเอง จากในข้อที่ 1 ที่เขาโยงเส้นให้ดูก่อนแล้วก็คือ โยงเส้น 18 หารด้วย 2 ก็คือโยงไปเรื่อยๆ จะเห็นว่าสีฟ้ามาอยู่กลุ่มที่ 1 สีแดงไปอยู่กลุ่มที่ 2 เขาจะโยงอย่างนี้ไปจนครบตามจำนวนตัวนับ เราก็มาดูว่าตัวนับที่ได้กลุ่มละกี่อัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ได้กลุ่มละ 9 อันนะคะ วิธีการหารเห็นไหมคะ 18 ตัวนับแบ่งเป็นกลุ่ม 2 กลุ่ม กลุ่มละเท่าเท่ากัน การหารมันต้องใช้คำว่าละเท่าเท่ากันด้วย จะได้กลุ่มละ 9 อัน ดังนั้น 18 หาร 2 เท่ากับ 9 นั่นเองค่ะ มาดูข้อต่อมาข้อที่ 2 ค่ะ 20 หาร 4 ก็คือมีตัวนับอยู่ 20 อัน หารด้วย 4 เราก็ใช้การโยงเส้นเลย โยง อันที่ 1 อันที่ 2 มาอยู่กลุ่มนี้ เปลี่ยนสีนิดนึงจะได้ไม่สับสน โอเค แล้วก็ตัวที่ 4 โยงไปเรื่อยๆ พอครบ 4 แล้วก็มาเริ่มนับ มาที่ 1 ใหม่ อย่างนี้ เห็นไหมคะ ครูเรพาโยงนะ เด็กๆลองฝึกโยงเองนะคะ โยงไปเรื่อยๆ จนครบตามจำนวน บางคนบอกว่าหนูสับสนแล้วค่ะ ครูเรก็เลยทำเป็นสีๆ ไม่ให้ไม่เหมือนกัน พอครบสีแล้วเราก็มาเริ่มนับใหม่ เด็กๆแล้วมากลุ่มสุดท้ายหรือเปล่านะ โยงเลย โอเค เปลี่ยนสี ใกล้จะหมดแล้ว และตัวสุดท้าย จากนั้นใช้การนับลูกศรว่าที่เราโยงมาได้ลูกศรทั้งหมดกี่อันนะคะ 1 2 3 4 5 5 อัน กลุ่มละ 5 อัน แสดงว่าตัวนับที่เราได้ก็คือได้กลุ่มละเท่าเท่ากัน ได้กลุ่มละ 5 อัน เราก็ตอบ 5 ลงไปแบบนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะ งงไหม ถ้างงมาดูข้อที่ 3 12 หารด้วย 3 นะคะ เราทำการโยงเลย โยง เปลี่ยนสี ชึบ พอครบ 3 ก็มาเริ่มใหม่นะคะ เริ่มใหม่ไปเรื่อยๆ จนครบตามจำนวนตัวนับที่เขาให้มานะ และสุดท้ายได้เท่าไหร่คะ กลุ่มละเท่าไหร่ กลุ่มละ 1 2 3 4 กลุ่มละ 4 นะคะ 12 อันแบ่งเป็น 3 กลุ่มเท่าๆกันได้กลุ่มละ 4 อันเขียนเลข 4 12 หาร 3 ก็เลยเท่ากับ 4 นั่นเองนะคะ ในแบบฝึกหัดหน้าที่ 7 นะ ต่อไปนะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดหน้าที่ 8 กันนะคะ ใช้ตัวนับหาผลหารจำนวนต่อไปนี้นะคะ ข้อที่ 1 9 หารด้วย 3 เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย คุณครูทำตัวนับขึ้นมาเองนะคะ สีฟ้าๆจำนวน 9 อัน แล้วหารด้วย 3 เราก็จัดกลุ่มไปทีละ 3 แบบนี้ เด็กๆสามารถใช้กระดาษทดในการทำตัวนับก็ได้นะ วงไป จากนั้นเรามานับกลุ่มว่าได้กลุ่มกี่กลุ่มคะ ได้ 3 กลุ่ม แสดงว่า 9 หาร 3 เท่ากับ 3 นั่นเอง มาดูข้อที่ 2 2 หาร 2 เท่ากับเท่าไหร่ คุณครูก็ทำตัวนับสีชมพูขึ้นมา 2 อัน หารด้วย 2 ก็คือจัดกลุ่มไป 2 ก็จะได้ 1 กลุ่ม ก็แสดงว่า 2 หาร 2 เท่ากับ 1 นะคะ ง่ายมากเลย มาดูข้อที่ 3 14 หาร 7 เดี๋ยวคุณครูใช้ตัวนับเป็นขีดๆแล้วกัน 14 อัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 แล้วก็หารด้วย 7 ก็คือนับไป 7 อัน 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็วง 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็วง ได้กี่อันคะ ได้กี่กลุ่ม ได้ 2 กลุ่มเนาะ ก็เขียนเลข 2 ลงไปนะคะ ตอบ 2 กลุ่ม เราใช้วิธีการนี้ในการทำแบบฝึกหัดเนาะ มาดูข้อที่ 4 แล้วก็ทำ 12 หาร 4 ก็แสดงว่ามีตัวนับ 12 อัน คุณครูใช้การขีดไปแล้วกันจะได้ง่ายๆ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 หารด้วย 4 ก็คือจัดกลุ่มละ 4 1 2 3 4 แล้วก็จัด 1 2 3 4 แล้วก็จัดโอเค ได้ทั้งหมด 3 กลุ่มก็คำตอบ 12 หาร 4 ก็เท่ากับ 3 แบบนี้นะคะ เด็กๆใช้วิธีการใช้ตัวนับทำเป็นกลมๆก้อนกลมๆหรือว่าจะใช้วิธีการขีดๆเหมือนคุณครูก็ได้นะคะ มาดูข้อที่ 5 กันค่ะ 30 หาร 6 ขีดไป 30 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30ครูเล็กใช้ขีดๆไปอย่างนี้นะคะ จากนั้นก็แบ่งเป็นกลุ่มละ 6 1 2 3 4 5 6 วงเอาไว้ นับ 6 1 2 3 4 5 6 เอาวงเอาไว้ 1 2 3 4 5 6เอาวงเอาไว้ นับไปเรื่อย 1 2 3 4 5 6โอเค เดี๋ยว ไอ้นี่หน่อยฟืบ6อัน 1 2 3 4 5 6โอเค พอเราแบ่งเป็นกลุ่มเท่าๆกันกลุ่มละ 6 แล้วเนาะเราก็มานับจำนวนกลุ่มว่ามีกี่กลุ่ม 1 2 3 4 5 กลุ่มแสดงว่า 30 หาร 6 ก็เท่ากับ 5 นั่นเอง อันนี้วิธีการใช้ตัวนับ แต่คุณครูสอนง่ายๆก็คือใช้เป็นขีดๆไปก็ได้นะคะในการนับ หรือใครมีฝาขวดหรือไม้ไอติมอย่างเงี้ยเด็กๆใช้ในการหารในการแยกในการจัดกลุ่มได้นะคะ มาดูข้อที่ 6 กันค่ะ 15 ตัวเนาะคุณครูใช้ขีดไปนะ 9 10 11 12 13 14 15 จากนั้นทำเป็นกลุ่มละ 5 1 2 3 4 5 วง 1 2 3 4 5 วง แล้วก็สุดท้ายได้ทั้งหมดกี่กลุ่มคะ ได้ทั้งหมด 3 กลุ่ม ก็แสดงว่า 15 หาร 5 เท่ากับ 3เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ทีนี้ในแบบฝึกหัดหน้าที่ 8 นะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆทำข้อที่ 7 8 9 แล้วก็ 10 เองลองดูนะคะ ใช้ตัวนับช่วยในการหาคำตอบในการจัดกลุ่มลองดูนะคะ งานวันนี้เด็กๆไม่ต้องส่งนะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าอยากให้คุณครูดูอาจจะส่งไลน์มาบอกคุณครูก็ได้ว่าช่วยดูให้หน่อยอย่างนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ